สำหรับโรคภูมิแพ้นะครับคือไม่มีไข้นะครับไม่ค่อยมีเรื่องของอาการเจ็บคอมีอาการคันตาร่วมด้วยแล้วก็จะมีอาการเป็นช่วงๆโดยเฉพาะช่วงที่มีการสัมผัสกับสารก่อภูมิแพ้นะครับ สำหรับการวินิจฉัยนะครับต้องอาศัยทั้งจากประวัตินะครับที่ผู้ป่วยให้มาร่วมกับการตรวจร่างกายนะครับซึ่งจะพบว่าผู้ป่วยอาจจะมีเรื่องของรอยคล้ำที่ใต้ตานะครับแล้วก็เมื่อส่องดูจมูกด้วยออโตสโคปแล้วเนี่ยก็จะพบว่าเยื่อบุจมูกเนี่ยบวมแล้วก็ซีดร่วมกับการตรวจทางภูมิแพ้นะครับที่พบว่าแพ้สารก่อภูมิแพ้อย่างใดอย่างหนึ่ง ครับสำหรับการรักษานะครับก็ง่ายๆเบื้องต้นเนี่ยก็คือเรื่องของการหลีกเลี่ยงสิ่งกระตุ้นหรือว่าสารก่อภูมิแพ้นะครับสองเนี่ยก็คือการรักษาด้วยยานะครับก็จะแบ่งออกเป็นหนึ่งก็คือการล้างจมูกด้วยน้ำเกลือสองก็คือการทานยาต้านฮิสตามีนหรือที่เราเรียกว่ายาแก้แพ้สามเนี่ยก็คือการใช้ยาพ่นจมูกที่มีส่วนผสมของสเตียรอยด์นะครับซึ่งการรักษาวิธีนี้ก็มีประสิทธิภาพแล้วก็ช่วยลดอาการได้ทุกอย่างนะครับทั้งคันจมูกคัดจมูกจามน้ำมูกแล้วก็สุดท้ายเนี่ยถ้าอาการไม่ดีขึ้นเนี่ยก็จะมีการรักษาเพิ่มเติมก็คือการฉีดวัคซีนภูมิแพ้นะครับ ครับสำหรับการฉีดวัคซีนภูมิแพ้นะครับคือการนำสารก่อภูมิแพ้ชนิดที่ผู้ป่วยแพ้นะครับมาให้กับผู้ป่วยในปริมาณที่เริ่มจากน้อยๆจนกระทั่งระบบภูมิคุ้มกันของผู้ป่วยเนี่ยสามารถทนได้มากขึ้นแล้วก็เปลี่ยนแปลงระบบภูมิคุ้มกันทำให้อาการของโรคเนี่ยลดน้อยลงซึ่งการรักษาวิธีนี้เป็นการรักษาที่มีประสิทธิภาพและก็สามารถทำให้หายจากโรคได้แต่ว่าการรักษาชนิดนี้เนี่ยคือต้องอยู่ในความดูแลของแพทย์เฉพาะทางครับ